โซเชียลจับตา น้องมิย่า มูฟออนส่อแววคบพระเอกดัง มูฟออนมีใหม่แล้ว โซเชียลจับตา น้องมิย่าส่อแววคบพระเอกดัง พ่อพีทยอมเฉลยแล้ว ถูกจับตาเรื่องความสัมพันธ์อีกจนได้สำหรับพระเอกหนุ่มหล่อ บู พงษ์ธิวัฒน์ ดารารุ่นใหญ่อย่างพีททองเจือ ได้ออกมาโพสต์ถึงภาพบูกับน้องมิย่า พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า สรุปใครเขินใคร ล่าสุดเมื่อวันที่ 27 กันยายน บูได้ออกงานวิวทีวี ออเวมอล 2024 และได้เปิดใจผ่านสื่อด้วยว่า จริงๆ ไม่มีอะไรเลยครับ วันนั้นเป็นงานอีเวนต์เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องหนึ่ง แล้วไปร่วมงานก็ได้เจอกับน้องมิย่ากับคุณพ่อ ก็มีการถ่ายรูปกัน คือก่อนหน้านี้ผมกับน้องก็ไม่ได้รู้จักกันเป็นส่วนตัว แต่ผมก็รู้จักว่านี่คือน้องมิย่าและนี่คือพีททองเจือ ก็รู้จักกันอยู่แล้ว เขาเป็นพระเอก ผมเองก็ไม่ซีรีส์อะไรหลังถูกจับตา แต่หลังจากงานวันนั้นไม่ได้เจอกับน้องกับคุณพ่ออีกเลย คือไม่มีอะไร ตอนนี้โสด 100% เลย เรายังสนุกกับการทำงานอยู่